ที่ร้อยตำรวจเอกวิเชียรไกรไทยเสถียรนะเป็นผู้จัดการตามหมายนี้นะเรา
ค่ะ
นางสาวมณฑิตาเกตแก้วใช่ไหม
ค่ะ
หมายจับศาลอาญานะที่สี่ศูนย์ สองห้าทับสองห้าหกเจ็ดนะ
ศาลที่หนูไปเหรอคะ
ศาลอาญา
ค่ะ
เป็นคนออกหมายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองฟังก่อนก็ได้ว่ามันมีกี่หมาย
แล้วก็สี่ศูนย์สองหก สี่ศูนย์สองเจ็ด สี่ศูนย์สองแปดนะ
ค่ะ
ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยร่วมกัน กระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไป
อ๋อค่ะ
นะครับ นะตอนนี้เราต้องถูกจับแล้วนะครับ
เราไปทำกระทำความผิดเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไง
ก็ นั่งเล่นกับพวกเพื่อนนั่นแหละพี่
อืม
แล้วทีนี้เหมือนกับแบบว่ามันก็มีกินมีแบบว่าเมา
อืม
ก็เลยชวนกันไป ในจังหวะตอนนั้นหนูไม่มีตังค์
อืมไปกี่คน
ไปสองคนถึงสามคน
สองคน อืม
ก็ไปชวนกัน ไปเซเว่น
ไปเซเว่น แล้วสิ่งที่เราขโมยมีอะไรบ้าง
ขนมพวกขนมพวกปูอัด
อืม
ของเล่นของกินเล่นนะคะ
อืม แล้วทำกี่ครั้งไหวไหม
ก็บ่อยค่ะแต่ว่าคนละเวลา
อืม การตอนทำเนี่ยรู้ไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องถูกจับ
รู้ค่ะ
รู้ อืมแต่ทำไมตอนนั้นเราคิดยังไงเราถึงยังทำอยู่
ตอนนั้นมัน คิด หนูบอกไม่ถูกเหมือนกันนะพี่
แล้วเมาด้วยไหม เมาด้วยชวนเพื่อนกันไปอย่างนี้ใช่ไหม
นิดหน่อยค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็บอกกับที่หนูบอกพี่ว่าไม่มีตังค์ก็เลย
ไม่มีตังค์เตือนใจอะไรเขาบ้าง
อยากไปทำ
อืม
เพราะว่ามันสูญเสียหลายอย่างพี่
อืม
เสียทั้งเวลา
อืม
เสียทุกอย่าง
อืม ทีนี้เราจะปรับปรุงตัวไหม
ขอบคุณค่ะ
อ่าเอาอะไรเป็นที่ตั้ง
ลูกค่ะ
เอาลูกเนาะตั้งใจทำมาหากินนะ โอเคสัญญากับพี่นะ
สัญญาค่ะ
โอเค